ติดตามข้อมูลข่าวสารในเรื่องของข้าว การจ่ายเงินโครงการประกันรายได้ และการจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องในอัตราไร่ละ500 บาทสำหรับเกษตรกรที่พบปัญหาที่ทางธนาคารธกส.แจ้งโอนเงินไม่สำเร็จให้ยืนยันตัวตนนะคะ วันนี้ก็มีข่าวสารข้อมูลในส่วนของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวมาฝากอีกแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะคุณผู้ชมข้าวหอมปทุมธานีกับข้าวเจ้าค่ะ นายกโรงสีเผยนะคะ สถานการณ์ราคาข้าวในประเทศคึกคักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง การส่งออกกวาดราคาข้าวหอมปทุมธานี ข้าวเจ้าดันราคาพุ่งพรวดพราดค่ะ ซึ่งขณะนี้ข้าวเหนียวและก็ข้าวหอมมะลิราคายังคงทรงตัวนะคะ ส่วนรายละเอียดข้อมูลข่าวสารเป็นอย่างไร เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
อัปเดตข้อมูลข่าวสารในส่วนของชาวนาผู้ปลูกข้าว ในเรื่องของข้าวและข่าวดีมาฝากกันวันนี้นะคะคุณผู้ชม ล่าสุดค่ะ นายเกรียงศักดิ์ตาปนานนท์นายกสมาคมโรงสีข้าวไทยนะคะ เผยกับผู้สื่อข่าวถึงสถานการณ์ความเคลื่อนไหวราคาข้าวเปลือกและก็ข้าวสารค่ะ ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ มีผู้ส่งออกมาสั่งซื้อ2ชนิดข้าวจำนวนมากเลย ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นก็คือข้าวหอมปทุมธานีและก็ข้าวเปลือกเจ้านะคะ ส่งผลทำให้ราคาข้าว2ชนิดเนี้ยปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็สูงด้วยนะคะ ได้แก่ราคาข้าวเปลือกเจ้า 5% ความชื้นไม่เกิน 15% ราคาอยู่ที่ 9,100 ถึง 9,500 บาทต่อตันเลยค่ะ ปรับขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ 8,800 บาทถึง 9,000 บาทต่อตัน ทำให้ข้าวสาร 5% ปรับราคาขึ้นมาตันละ 14,500 บาท เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวในส่วนของข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 11,000 ถึง 11,500 บาทต่อตัน เช่นเดียวกับราคาข้าวสารหอมปทุมธานีอยู่ที่ 19,500 บาทต่อตันเลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งในส่วนของข้าวเปลือกหอมมะลินะคะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 12,500 บาทถึง 13,000 บาทต่อตัน ซึ่งราคาข้าวสารตันละ 23,000 บาทถึง 24,000 บาท ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วก็ราคาข้าวเปลือกเหนียวนะคะ อยู่ที่ 12,000 บาทถึง 12,500 บาทต่อตัน ราคาข้าวสารก็ 21,000 บาทต่อตัน โดยทั้ง2ชนิดข้าวก็คือข้าวหอมมะลิและก็ข้าวเหนียวนะคะ ราคาก็ยังคงนิ่งไม่มีความเคลื่อนไหวค่ะ แล้วก็ไม่มีการเคลื่อนไหวนะคะคุณผู้ชม และนอกจากนี้นะคะ นายเกรียงศักดิ์ยังกล่าวว่า วันนี้นะคะคุณผู้ชมมีความเคลื่อนไหวแรงในเรื่องของ 2 ข้าวชนิดนะคะ หรือว่า 2 ชนิดข้าวนั่นเองค่ะ ที่ทางผู้ส่งออกหลายบริษัทมีความต้องการแล้วก็สั่งซื้อข้าวมาเป็นจำนวนมาก ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ประกอบกับช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่มีการเก็บเกี่ยวไม่มาก แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะมีความต่อเนื่องแค่ไหน และก็จะมีประมาณกันเป็นต้องมาประเมินกันนะคะว่าเป็นระยะระยะไปว่าจะดีขึ้นขนาดไหน แต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณดีให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะ ตอนนี้นายกสมาคมออกมาเผยสถานการณ์ราคาข้าวในประเทศเริ่มกลับมาคึกคัก แล้วก็การส่งออกกว่าซื้อข้าวหอมปทุมธานี และก็ข้าวเจ้าค่ะ ซึ่งทำให้ดันราคาพุ่งพรวดพราดขึ้นมานะคะ ซึ่งขณะที่ข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวหอมมะลิราคาก็ยังทรงตัวอยู่ค่ะคุณผู้ชมนี่ก็คืออัปเดตข้อมูลข่าวสารของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวมาฝากนะคะ แล้วก็ยินดีด้วยนะคะ หากสถานการณ์เป็นแบบนี้ก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าตอนนี้Esan Zapก็ยังคงติดตามในส่วนของโครงการประกันรายได้อย่างต่อเนื่อง เพราะว่ามีเกษตรกรบางกลุ่มที่เป็นงวดที่1งวดที่2งวดที่3งวดที่4รวมไปถึงงวดที่6นะคะ ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินนะคะ ในของการจ่ายเงินประกันรายได้ส่วนต่าง ทีนี้ถ้ากลับมามองในส่วนของการจ่ายเงินในค่าเก็บเกี่ยวอัตราไร่ละ500 บาท ก็ยังคงมีเกษตรกรนะคะ ที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินเยอะเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมก็ยังคงติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างต่อเนื่อง ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ